ผู้หญิง วันนี้ เติมรักให้โลกสดใส เติมสิ่งใหม่ๆ ให้กับสังคม เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่สร้างสรรค์ในสิ่งที่ดี ผู้หญิงถึงผู้หญิง กับโลกเรา ผู้หญิงถึงผู้หญิง กับคุณ
ยาเกล็กคูสำหรับบำรุงร่างกายโทร 025437223-6 นิติพล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะรายการผู้หญิงผู้หญิงมาแล้วนะคะ เริ่มต้นรายการวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ
ไปดูกระจกหน้ายิ้ม
ยังไงอ่ะ
ดีจัง
เขาประดิษฐ์ของใหม่ขึ้นมาได้อีกแล้วนะคะ
เหรอ
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมคะกลุ่มนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยโตเกียว
อืม
ได้ประดิษฐ์กระจกหน้ายิ้มขึ้นมา กระจกนี้เมื่อใครส่องดูก็จะเห็นตัวเองที่ดูมีความสุขมากกว่าที่เป็นจริงๆ
เหรอเป็น
ล้อทำไมอ่ะ
ค่ะ
ทำยังไงเนาะ
การทำงานของกระจกหน้ายิ้มก็คือเมื่อมีคนมาส่องกระจก กล้องที่ติดซ่อนเอาไว้จะจับหน้าของคนคนนั้น จากนั้นอุปกรณ์พิเศษจะปรับยกมุมปากและปรับตาให้ดูเหมือนตายิ้ม
เออเออเออ เออ เออใช่
แล้วก็ส่งภาพนั้นสะท้อนขึ้นกระจกทันที และเมื่อคนคนนั้นเห็นหน้าตัวเองที่มีความสุข
อ๋อ
เขาก็จะคิดว่าตัวเองนั่นแหละมีความสุขไปด้วย
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ ผู้ที่คิดค้นกระจกหน้ายิ้มขึ้นมากล่าวนะคะว่า
อุ้ยตาย
ถ้าร้านค้าใดนำกระจกนี้ไปติดที่ห้องลองเสื้อ
อืมอืมอืม
เมื่อลูกค้าลองเสื้อหรือว่าเครื่องแต่งตัว แล้วส่องกระจกนี้
เออเออยกขึ้นละ
ลูกค้าก็จะรู้สึกพอใจกับสินค้ามากขึ้นแล้วก็จะรู้สึกว่าอยาก
แล้วก็ซื้อทุกตัว
โอ
จะซื้อมาก้
เป็นอย่างนั
โอ้ตา
ขึ้น
้นเออมีที่มาที่ไป
ย นี่มันหลอกเรา
สุดยอดไหมล่ะ
มันหลอกเราแล้วเราก็เต็มใจให้เขาหลอกด้วย
ใช
เออ่เออ
เออแต่ว่ามันก็ดีนะ ก็ถือว่าเป็นการหลอกแบบให้เราได้รู้สึกดีขึ้น
มีความสุขนะอืม
ใช่ใช่ค่ะ
เออ
ยิ้ม
แล้วก็อยากซื้อของเขา
มันดีในมุมที่ตื่นเช้ามาแล้วเห็นน่ะแต่ตอนไปซื้อของเนี่ยมันจะไม่ดีตอนหมดเงินแล้วไงพอกลับมาที่บ้านใส่ชุดนั้นดูอ้าวทำไมไม่เห็นหน้ายิ้มเหมือนตอนอยู่ร้าน
เออ เปลืองนะ
แต่เป็นกระจกนะแต่เป็น
ค่ะ
เออ
หน้าเศร้า
น่าเศร้าไง
ใช่
ไม่น่าเลย
พูดถึงเรื่องยิ้มขอ SMS จากคุณผู้ชมเลยดีกว่าเรื่องอะไรบ้างคะคุณผู้ชมที่ทำให้คุณยิ้มได้ส่ง
ค่ะ อื
SMS กันเข้ามาเยอะๆค่ะ
ม
ค่ะ
ค่ะ
มีต่ออีกหนึ่งเรื่องคราวนี้ไปต่อกันที่สหราชอาณาจักรกันบ้างนะคะ
อ่า
คุณแม่นักเพาะกายแล้วก็เป็นทนายความ
เออ
โอ้โห
ด้วย เป็นคุณแม่ลูกสี่ด้วย
เอาเข้าไป
โห
ลูกชายคนโตของเธอเนี่ยอายุ 20 แล้ว
ฮะ
หน้าตาสวยขนาดไหนไปชมพร้อมๆกันเลย่
แม
คุณแม่คนนี้มีอายุ
โอ้โห
โห
45 ปีแล้วนะคะ มีชื่อว่าคริสติน่าชินนอกเป็นทนายความหญิง นอกจากเป็นทนายความแล้วนะคะ เธอยังเป็นคุณแม่ลูก 4 อีกด้วย อย่างที่นีน่าบอกลูกคนโตของเธออายุ 20 ปีแล้ว และเมื่อไม่นานมานี้ คุณแม่คนนี้ชนะเลิศการแข่งขันเพาะกายระดับชาติรายการหนึ่ง คริสติน่ากล่าวนะคะว่า รางวัลที่ได้รับในครั้งนี้คือความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของฉัน เพราะฉันฝึกหนักมาก และนี่คือการแข่งขันครั้งแรกที่ฉันเข้าร่วมพูดง่ายๆประกวดครั้งแรกก็ได้รางวัลชนะเลิศเลย
ค่ะ แม่
เห็นกล้ามของเธอสวยอย่างนี้นะคะ เธอเริ่มฝึกเพาะกายมาแค่ไม่ถึงปีเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชม
อืม
เธอเริ่มฝึกเพาะกายอย่างจริงจังเดือนตุลาคมปีที่แล้วนี่เอง
อ่า
เป็นทั้งทนายเป็นทั้งคุณแม่เป็นทั้งนักเพาะกายด้วย
โอ้เก่งมาก ค่ะ
หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเธอทำหลาย
เลิศอ่ะ
ๆ อย่างในขณะเดียวกันไม่เครียดเหรอคริสติน่าบอกเลยค่ะว่า
อืม
การเพาะกายนี่แหละที่ช่วยให้ฉันแข็งแรงและสดชื่น และมีแรงสู้กับทุก ๆ อย่างได้
อืม
กีฬาคือยาวิเศษ
เห็นไหม
จริงจริง
เห็นผู้หญิงคนนี้แล้วนะคะก็ไปดูผู้หญิงอีกคนหนึ่งอยู่เมืองไทยน้องเบลไชน่าดอล
จริงๆค่ะ
ค่ะ
หุ่นดีตลอดเวลา
ค่ะ
นักข่าวไปเจอนี่บอกว่าโอ้โหเป๊ะตลอดเลยเธอมีวิธีการฟิตหุ่นยังไงเชิญชมค่ะ
เริ่มเต้นจริงๆคือถ้าเริ่มแสดงเลยก็คือตั้งแต่เด็กๆเลย 4-5 ขวบคือแสดงงานโรงเรียนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็รู้ตัวเองว่าชอบเต้นตั้งแต่วันนั้น การเต้นก็ให้สุขภาพที่แข็งแรงแน่นอนแล้วก็เบลในส่วนตัวเลยนะเบลชอบเพราะว่าเบลคิดว่าการเต้นปรับบุคลิกภาพได้โดยเฉพาะผู้หญิงอย่างถ้าคนที่ต้องเต้นแจ๊สหรือบัลเล่เนี่ยคือเข้ามาท่า basic คุณต้องยืนหลังตรงแล้วอะคือผู้หญิงเนี่ยสามารถเต้นได้ทุกแนวสามารถเต้นแนวหวานได้แนวห้าวเป็นผู้ชายอะไรเงี้ยเต้นได้หมดเลยมาเต้นเนี่ยถ้าคนที่ชอบฟังเพลงชอบร้องเพลงอยู่แล้วมันก็เหมือนการผ่อนคลายด้วยบางคนก็ถือเป็นการลดความอ้วนหรือดูแลรูปร่างไปในตัวดีไม่ดีมาเต้นมาเจอเพื่อนใหม่ๆในคลาสก็ได้สังคมใหม่ๆกลับไปด้วยเรื่องอายุจริงๆเต้นเนี่ยตั้งแต่เด็กนี่ได้เลย ถ้าเป็นอายุมากๆเนี่ยเบลคิดว่าถ้ามันไม่ใช่การเต้นพวก b-boy หรือ popping ที่มันเป็นการทำลายข้อต่างๆเนี่ยคือถ้ามันเป็นการเต้น soft ๆอย่างเช่นลีลาศลาตินเต้นแจ๊สหรือเต้นบัลเล่ที่มันแบบว่าไม่ใช่มีการกระโดดมากอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถเต้นได้จนถึงแบบ อายุ60กว่าอะไรเงี้ยก็ยังได้เลยนะเพราะว่าเบลยังมีแบบ คนที่เป็นนักเรียนอายุ50 up อะไรเงี้ยยังมีอยู่เลยค่ะถ้าเราไปเรียนเต้นนะคะคือทุกโรงเรียนนะเบลเชื่อว่าเขาก็จะมีการแบ่งเลเวลอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวบางคนแบบอุ้ยไม่เคยเต้นเลยเต้นไม่เป็นจะเต้นได้ไหมคนที่มา beginner ไม่เคยมีประสบการณ์ไม่เคยเข้าคลาสเรียนเราก็จะจับให้อยู่ในกลุ่ม beginner เหมือนกันการออกกำลังกายของเบลก็จะมีพิลาทิสด้วยก็จะเป็นเล่นแบบพิลาทิสกับ mat กับอุปกรณ์ต่างๆคือพยายามจะเลือกทานให้ครบ5 หมู่ ก็อาจจะหนักไปทางโปรตีนมากหน่อยเพราะว่าโปรตีนเนี่ยมันเป็นเหมือนการเสริมสร้างกล้ามเนื้อห้ามอดข้าวค่ะเบลจะกินถี่นะกินถี่กินน้อยกินถี่แล้วมันจะไม่หิวเพราะพอเวลาที่ร่างกายเราอะค่ะมันมีระบบเขาเรียกว่า กักเก็บความอ้วนอะเพราะถ้าเราไม่กินเนี่ยหรือเรากินมื้อห่างปุ๊บเนี่ยเราร่างกายเราหิวร่างกายเราจะไม่ burn มันฉลาดมันก็จะมีกลไกตัดไว้ว่าเนี่ยเรายังไม่ได้รับอาหารเพราะฉะนั้นมันจะไม่ burn ออก เราเต้นเท่าไหร่เราออกกำลังกายเท่าไหร่ถ้าเราไม่ทานอ่ะมันก็ไม่ burn เพราะมันเก็บ fat เอาไว้แต่ว่าถ้าเราอ่ะทานถี่ๆมันก็เหมือนเป็นการกระตุ้นนะคะกระตุ้นให้มัน burn ตลอดเวลาเรื่องของอาหารเนี่ยมันมาคู่กับการพักผ่อน ส่วนใหญ่ถ้านอนพอแล้วไม่เครียดจะสังเกตได้ว่าผิวจะเปล่งปลั่งเลยเราก็จะมีเคล็ดลับอีกอันหนึ่งคือว่าตัดโซเดียมโซเดียมจะทำให้เราดูบวมค่ะคือถ้าสมมติวันนั้นเราจะต้องมีออกงานอย่างเงี้ยเราต้องใส่ชุดที่มันโชว์เรือนร่างนิดนึงก็ให้ตัดโซเดียมคือเกียร์กินอาหารรสจัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้เราดูแบบ lean นะกล้ามเนื้อดู lean อันนี้เป็นเคล็ดลับสำหรับสาวๆเผื่อแบบไปงานไหนต้องออกงานก็ตัดโซเดียมสัก3วันทานอาหารจืดๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้นี่เขาของแท้ของจริงเลยนะ
วันนี้
มีเคล็ดลับการใช้ชีวิต
วันนี้บอกหมด
โอ้
บอกหมดจริงๆขอบคุณน้องเบลชนะดอด้วยแล้วก็อย่างที่บอกคือขอบคุณที่เตือนผู้หญิงนะ
ใช่ อ่า
ใช่
คืออย่าอด
ใช
ใช่
ถ้าอด่ปุ๊บมันไม่ burn ทันทีอย่างตอนเช้าเนี่ยคนชอบอดอาหารเช้านะจริงๆแล้วถ้าอยากจะ
ใช่
burn และเผาผลาญนะควรกินอาหารเช้าหลังจากตื่นมาภายใน2ชั่วโมง
อืม
อืม
มันจะช่วยในการเผาผลาญมากขึ้นนั่นเอง
อืม
ค่ะ
อ้าวเดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันเรื่องสุขภาพกันต่อมีหนังสือเล่มนี้น่ารักน่ารักใครรู้จักต่ายบ้างเนี่ย
โอ้เห็นนะเห็น
ตายใช่
ในไอจี
ใช่ J the Rabbit นะ
เออเออ
เออ
ใครเล่น Facebook Instagram หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแชร์กันแต่นี่
เมื่อวานเห็นมีใครโพสต์เกี่ยวกับไปแบบไปอยู่บนคานเกินูเนอะ
ผีฟืนนางเฟืองไงถ ก นี่แหละ
เออ
ขึ้นคานไง
ค่ะ
เออ
ขึ้นคานว่าผีนางเฟืองเอาดิฉันไปซ่อนนั่นเองขอบคุณนะฮะเอานี่เดี๋ยวจะบอกกันว่าสุขภาพของผู้หญิงคุณให้ทายนะระหว่างอ้วนลงพุงเรากับ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ชายใครอ้วนลงพุงมากกว่ากัน
อืม
ระหว่างเรากับผู้ชายใครเครียดมากกว่ากันและเรื่องสุขภาพอื่นๆในหนังสือเล่มนี้จะบอกสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ไฟเบอร์จากธัญพืชในขนมปังโฮลวีตและข้าวบาร์เลย์ช่วยขจัดสารพิษทำให้ผิวสดใสขึ้น
รักใครให้รักเป็น รักเป็น ปลอดภัย รักใครให้รักเป็น
น้ำทับทิมอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระป้องกันเส้นเลือดอุดตันซึ่งจะก่อให้เกิดโรคหัวใจขาดเลือด
ในหนังสือที่ชื่อว่าสุขคือทำโดยสสส
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พี่เจ๋งโปรดิวเซอร์เราไปเจอในเซเว่นอีเลฟเว่น
เออ
เล่มละ20 บาทเองแต่ข้างในนี่เป็นสีสีเลยนะแล้วดีดีเพราะว่ามันเป็นเรื่องสุขภาพของผู้หญิงโดยเฉพาะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่านง่ายแล้วก็มีการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมีบทสัมภาษณ์ของดารานักร้องหลายต่อหลายคนแต่ที่จะหยิบยกกันออกมาก็อย่างเช่นว่าเขาได้ทำการแบบว่าสถิติวิจัยนะหยิบยกมาบางเรื่องผู้หญิงนี่มีอายุเฉลี่ย 76.9 นะคือ
อืม
มีอายุยืนกับผู้ชายประมาณ7ปีอะคุณ
ค่ะ
ค่ะ
นะที่บอกแก่ง่ายตายยากเราตายยากจริงๆด้วยผู้หญิงเกินครึ่งนะละเลยปัญหาเรื่องสุขภาพ
อืม
ค่ะ
68% เนี่ยหน้าที่ดูแลคนในครอบครัวแต่ไม่ดูแลตัวเองนี่ผู้หญิงเป็นอย่างนี้
อืม
46 ถึง 67% ไม่เคยตรวจมะเร็งเต้านมและปากมดลูกเลย 26% ไม่เคยตรวจสุขภาพ 54% ไม่เคยออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ
โอ้โหครึ่งหนึ่ง
และ 54% ก็บอกว่าไม่เคยใส่ใจและไม่เคยขอให้สามีใช้ถุงยางอนามัย
อืม
โอ้ยตายละ
เกินครึ่งนะ
เออ
พอดูเรื่องเครียดผู้หญิงเครียดมากกว่าผู้ชายนะคะคุณและ 2.3% กินยาแก้ปวดทุกวันค่ะ
โอ้ยตายแล้วอันตราย
วาย
ภาวะอ้วนสิคะผู้หญิงนี่อ้วนมากกว่าผู้ชายนะคะคุณ
ค่ะ
ผู้หญิง 40% ผู้ชาย 28 นะจ๊ะแล้วอ้วนลงพุงผู้หญิงเป็นเยอะกว่าจ้า
อ้าวเหรอ เออ
45% จ้าเวลาวัดนะจ๊ะเอาสายวัดรอบตรงผ่านสะดือนะจ๊ะเราจะรู้เลยนะจ๊ะว่าลงพุงไม่ลงพุงเขามีวิธีการวัดนะ
อืมอืม อืม
มีอีก ท้องหรือแท้งบอกผู้หญิงมักขาดความระมัดระวังเรื่องการมีเพศสัมพันธ์
อ๋อ
จุดเสี่ยงที่เสียสาวคุณพ่อคุณแม่คุณต้องยอมรับแล้วคุณต้องเปิดใจแล้วคุณจะได้รู้เท่าทันคุณรู้ไหมว่าลูกคุณมีอะไรกันที่ไหนบ้านของคุณเองนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
อืม
ไม่บ้านผู้หญิงก็บ้านผู้ชายส่วนใหญ่บ้านผู้หญิงด้วยนะเท่าที่เราไปทำรายการมาแล้วเราก็สัมผัสคือผู้หญิงจะฮัลโหลวันนี้พ่อแม่ไม่อยู่นะทางสะดวกว่ะน่ะนี่คือเรื่องจริงที่ต้องเปิดรับให้ฟังให้
เออ
เอออืม
รู้นะ ต่อไปก็คือพวกโรงแรมอพาร์ตเมนต์ชั่วคราวให้เช่าอ่ะรายวันอ่ะรายวัน
ค่ะ ค่ะ
หอพักต่างๆห้องเรียนก็เอากันได้
อืม
อืม
เด็กนะจริงๆ
ห้อง
ห้องน้ำ
ห้องน้ำเอาหมดผู้หญิงอายุต่ำกว่า25ปีเคยทำแท้งร้อยละ56
ค่ะ อืม
โอ้เกินครึ่งนะ
ต่ำกว่า25ทำแท้งร้อยละ
อืม
56เรามีคุณแม่วัยทีนอายุต่ำกว่า20ปีถึง 114,000 คน
ค่ะ
อืม
ซึ่งคิดเป็น 14% ของคุณแม่ทั้งหมดนะ
ค่ะ
เพราะตอนท้ายเล่มนะบอกว่าอายุแค่นี้จะเป็นแม่ไหวเหรอ
เออ
อันนี้ผู้หญิงพูดนะ
อืม
ผู้ชายบอกเลยบอกนี่เลี้ยงลูกไม่เหมือนเลี้ยงบอลนะ
เออ
อืม
พร้อมแค่ไหนที่ต้องกลายเป็นพ่อแม่สสสเขามีคำขวัญไว้นี้ก็คือว่าเรื่องเพศคิดให้เยอะมองให้ยาว
อืม อืม
อ่ะนี่คือแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นใครอยากอ่านมีด้วยนะ20ดูแลตัวเองไง30ยังไง40 ยังไง50ดูแลตัวเองไง
อืม
ค่ะ
โอ้
20 บาทเองเข้าไปดูเซเว่นนี่ดีดีฉันชอบอ่านแล้วมีประโยชน์มากเลย
ค่ะ อ่ะ
มีเรื่องอาหารการกินการออกกำลังกายให้มันเข้ากับเราวัยนี้ควรตรวจโรคอะไรยังไง
อืมดี
อืม
เลิศอ่านง่าย
ค่ะถือเป็นคู่มือเนาะ พูดถึงเรื่องโครงการ Young Love รักเป็นปลอดภัยบ้างดีกว่านะคะเมื่อคราวที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเราไปที่โรงเรียนสตรีวิทยา2
ค่ะ
ค่ะ
ประเด็นที่เราพูดคุยกันในวันนั้นเนี่ยเป็นประเด็นเรื่องของการพูดคุยระหว่างพ่อแม่ผู้ปกครอง
ค่ะ
กับลูก
คือหลายครั้งพ่อแม่อยากจะตักเตือนลูกใช่ไหมแต่ว่าไม่รู้จะใช้คำพูดยังไงก็ลูกรู้สึกว่าลูกเนี่ย ก็รู้สึกไปเองว่ากำลังถูกตำหนิหรือพอลูกจะอธิบายพ่อแม่ก็คิดไปเองว่าลูกกำลังเถียงคือมันหาจุดจูนกันไม่ลงตัวนะคะทีนี้จากการที่เราไปทำสำรวจมาเนี่ยเราก็ได้คุยกับเด็กๆก็ทำให้รู้ว่าลูกเนี่ยอยากได้หรืออยากฟังคำพูดดีๆในการตักเตือนจากพ่อแม่อยากให้พ่อแม่ใช้คำถามด้วยความอ่อนโยนแล้วก็ฟังเหตุผลด้วยความเข้าใจวันนั้นมีการแสดงละครของคณะละครบางเพลด้วยเรื่องชี้โพงให้กระลอกก็สะท้อนให้เห็นถึงความไม่เข้าใจกันระหว่างพ่อแม่ลูกนะคะเดี๋ยวไปลองฟังดูว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรค่ะ
ที่การสวมถุงยางอนามัยนะครับก่อนอื่นเลยเราก็จะต้องเลือกถุงยางอนามัยที่มีขนาดพอดีกับอวัยวะเพศของเราซะก่อนครับ สวมถุงยางอนามัยขณะที่อวัยวะเพศแข็งตัว บีบปลายถุงยางครับแล้วก็ค่อยๆรูดถุงยางจนสุดโคน พอจะเข้าใจกันแล้วนะครับเรามาลองสวมถุงยางกันเลยดีกว่า
ทำไมต้องสอนเรื่องพวกนี้ในโรงเรียนด้วย มันไม่เหมาะสม
เห็นไหมคะว่าเด็กผู้หญิงก็นั่งฟังกันอยู่เยอะแยะ มันจะดีเหรอคะ
อย่าทำแบบนี้
อย่าชี้โพรงให้กระรอก
อย่าชี้โพรงให้กระรอก ไม่ทันแล้วมั้งเพราะวัยรุ่นสมัยเนี้ยรู้เรื่องนี้กันดี
เพราะว่ามันอยู่ในมือถืออยู่ในโทรทัศน์อยู่ในเว็บ
อยู่ในบ้านอยู่ในห้องนอนมันอยู่รอบๆตัวเรา
มาดูกันค่ะว่า
พวกเราจะต้องเจออะไรกันบ้าง
เป็นแฟนกันเลยไหมล่ะเราเหงา
อีอีอูอู ผมมีอะไรกับแฟนแล้วหลังข้างนอกแฟนผมจะท้องไหมครับ
เวลาจูบกันเป็นแผลในปากร้อนในเหงือกบวมแล้วแบบเนี้ยหนูจะติดเชื้อ HIV ไหมคะ
ผมแอบชอบเพื่อนครับแต่เพื่อนผมเป็นผู้ชายอ่ะ ผมจะเป็นเกย์ไหมเนี่ย
แฟนหนูเขาขอมีอะไรด้วยนะคะแต่ว่าหนูยังไม่พร้อมหนูจะบอกเขาไงดีคะ
ถ้าหนูชอบทำตัวเหมือนผู้ชายชอบมองผู้หญิงแล้วก็สนใจผู้หญิงมากกว่าผู้ชายแต่ไม่ได้ต้องการมีเซ็กด้วยก็แค่รู้สึกดีๆแล้วแบบนี้หนูจะเป็นทอมไหมคะ
ผมให้แฟนผมกินยาคุมแล้วผมจะต้องใส่ถุงยางไหมครับผมถึงจะมั่นใจว่าแฟนผมจะไม่ท้อง ไม่ต้องชี้แล้วมั้งโพงอ่ะมีเต็มไปหมด
พวกเราอ่ะเข้าโพรงกันไปก็เยอะ
เข้าโพงผิดบ้างเข้าโพงถูกบ้าง
จะปล่อยให้พวกเราเดินเข้าโพรงกันไปเอง
หรือว่าจะมาชี้โพรงให้พวกเรา
แล้วก็พาเราเดินเข้าโพรงไปด้วยกันเลย
มาชวนกระรอกเข้าโพรงกันเลยครับเรื่องเพศรู้จริงเปลี่ยนชีวิตคุณได้
นะคะไม่ต้องอธิบายให้ยืดยาวความเพราะว่าคณะละครบางเพลเขาก็อธิบายอยู่แล้วแล้วเขาก็ทำความเข้าใจกับผู้ปกครองพ่อแม่แล้วก็ลูกด้วยว่าเราจะพูดคุยกันยังไง
ค่ะ
เดี๋ยวคราวหน้าเราจะไปกันที่นครราชสีมาหรือว่าโคราชนะคะติดตามเราวันศุกร์ รายการสดนะคะช่วงนี้พักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามีเรื่องราวดีๆจากบริษัทไปรษณีย์ไทยมาบอกค่ะ
ค่ะ
งาดำช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดป้องกันเกล็ดเลือดแข็งตัวและหลอดเลือดหัวใจตีบ
รักเป็น ปลอดภัย รักใครให้รักเป็น รักเป็น ปลอดภัย รักใครให้รักเป็น
กะหล่ำดอกเมล็ดทานตะวันอะโวคาโดและถั่ววอลนัทจะมีวิตามิน B6 ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนทำให้ไม่เกิดสิว
มีข่าวดีจากบริษัทไปรษณีย์ไทยนะคะปีนี้ถือว่าเป็นปีที่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดได้ดำเนินกิจการด้านการสื่อสารขั้นพื้นฐานมาอย่างยาวนานก็ครบ
ค่ะ
130 ปีแล้วนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นการสานต่อพระปณิธานของล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 ที่มุ่งมั่นให้คนไทยได้ใช้บริการขั้นพื้นฐานด้านการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพอย่างทั่วถึงทั้งประเทศค่ะและภายหลังการแปลงสภาพจากการสื่อสารแห่งประเทศไทยไปสู่การจัดตั้งเป็นบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดเมื่อ 14 สิงหาปี 2546 ในปีนี้ก็ถือได้ว่าเป็นปีแห่งประวัติศาสตร์ของไปรษณีย์ไทยนะคะที่มีการเฉลิมฉลองในวาระพิเศษครบรอบ 10 ปีบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดและ 130 ปีกิจการไปรษณีย์ไทยและตราไปรษณียากรไทยค่ะซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะชาวปนท.ทุกคนได้ทำหน้าที่ให้บริการประชาชนอย่างเต็มที่ควบคู่ไปกับการพัฒนาบริการใหม่ๆเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการนะคะแล้วก็ได้เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันภายใต้คำมั่นสัญญาที่พร้อมจะเป็นผู้เชื่อมโยงคนไทยที่ดีที่สุดด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทและพัฒนาอย่างไม่หยุดนิ่งค่ะปนท.ได้นำความชื่นชมความเชื่อมั่นและความไว้วางใจจากลูกค้าเสน่ห์ของคนปนท.ทุกคนจะต้องรู้จริงรู้ใจจริงใจพวกเราจะร่วมก้าวไปสู่การเป็นเครือข่ายชีวิตและเศรษฐกิจไทยค่ะแล้วก็พร้อมที่จะเข้าสู่ AEC วิถีชีวิตของผู้คนในการใช้งานจากเทคโนโลยีด้วยนะคะทั้งนี้นะคะเราจะตอบสนองนโยบายภาครัฐที่จะนำสู่ประเทศไทยสู่ความเป็น Smart Thailand ค่ะนี่ก็เป็นคำปฏิญาณจากบริษัทไปรษณีย์ไทยนะคะสำหรับปี
โอ้โ
ค่ะ
นี้
หยินดีด้วย
130 ปีไปรษณีย์ไทยค่ะ
ค่ะ
ค่ะปิดท้ายกันด้วย
ค่ะ
SMS นะคะข้างหลังบอกมาว่าส่งมาเยอะเลยทีเดียวขออนุญาตอ่านอะไรบ้างที่ทำให้คุณยิ้มได้ได้เงิน
อ่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
เดือนจากสามีค่ะ
โอ
อ่า
้
แค่ได้อยู่กับพ่อแม่ก็ยิ้มได้แล้วค่ะ
เออเลิศ
ยิ้มได้ตอนภรรยาของผมไม่จู้จี้ขี้บ่นเท่านี้ก็ยิ้มออกแล้วครับ
ค่ะ
ยิ้มได้ตอนลูกประสบความสำเร็จค่ะวันที่เห็นลูกชายบวชพระสามีอยู่บ้านเลี้ยงลูกไม่ไปกินเหล้ากับเพื่อนแค่นี้ก็ยิ้มออกแล้วค่ะโอ้
เออเลิศ
ค่ะ
นะ
สำหรับโครงการยังเลิฟรักเป็นปลอดภัยนะคะที่จะไปนครราชสีมาเราจะไปกันที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานถ้าสมมติผู้ปกครองท่านใดนะคะสนใจอยากจะไปร่วมฟังเราเปิดรับยินดีเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มี SMS เยอะมากที่อยากจะให้ไปโรงเรียนนั้นโรงเรียนนี้เห็นมีแบบให้ไปแถวสมุทรปราการบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
มีนะคะเดี๋ยวเราจะไปแถวนั้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะทยอยไปตอนนี้มีโรงเรียนเยอะมากค่ะที่อยากให้เราไปทำกิจกรรมที่นั่นนะคะก็เดี๋ยวรอฟังข่าวจากทางรายการแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณเสื้อผ้าของเรา
ค่ะ
DVF แล้วก็ฟรากาโมนะคะเครื่องประดับเทวันดาราแล้วก็เจมส์พิชบายชูชัยด้วยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ให้ปลอดภัย เรื่องเกิดให้รู้ไว้